สวัสดีครับผมกลับมาพบกันอีกแล้วนะครับผมผมเค้กมีเพื่อนเป็นเด็กหงส์ครับผม
ครับสวัสดีครับตะครับมีเพื่อนเป็นเด็กหงส์ครับ
ครับวันนี้เดี๋ยวผมขออนุญาต คุยเรื่องเอ่อ แมตช์เมื่อคืนสำหรับลิเวอร์พูลนะครับที่มีการ เอ่อเตะ pre-season ไปนะครับ แมตช์ที่สามกับแฮร์ธ่าเบอร์ลินนะครับ เดี๋ยวทีมงานเลยเปลี่ยนสไลด์หน่อยนะครับโอเค ตรงนี้เนี่ยจะเป็น เอ่อรายชื่อสิบเอ็ดตัวจริงนะครับอันนี้ก็จะโดยรวมเนี่ยที่ผมดูเนี่ยก็คือ เอ่อรวมๆเนี่ยคือลิเวอร์พูลเนี่ยมีโอกาสบุกได้เยอะแต่ว่า ในการจบสกอร์นี่ไม่ค่อยคมสักเท่าไหร่ครับผมก็คือเหมือนจะเหมือนฤดูกาลที่แล้วเลยนะครับที่ที่บุกเขาได้เยอะมีโอกาสยิงเดี๋ยวยิงไม่คมเองนะครับก็ทำให้ เอ่อในส่วนของตัวแฮร์ธ่าเบอร์ลินเนี่ยบุกครั้งสองครั้งเนี่ยได้ได้ประตูเลยโดยโดยครึ่งแรกเนี่ยแฮร์ธ่านำไปก่อนนะครับ สองศูนย์ แล้วก็ในช่วงนาทีที่สามสิบหกเนี่ยมาเน่มา มายิงตีไข่แตกได้นะครับช่วงนาทีที่สามสิบหก นะครับแล้วก็เกมดูทรงๆสักนิดนึงนะครับช่วงเวลาท้ายเกมเนี่ยมินามิโนะก็มา ซัดตีตีเสมอให้ สองสอง ก่อนที่จะจบครึ่งแรกไป นะครับ โดยรวมในการ ผมคิดว่าเนี่ยชุดนี้น่าจะเป็น ชุดที่ลิเวอร์พูลเนี่ยจัดเป็นเป็นชุด A หลักเลยสามเกมแล้วผมเห็นว่าเขาจะจัดชุดนี้เป็นหลัก นะครับ ได้เดี๋ยวมามาเริ่มต้นที่ครึ่งสองครึ่งครึ่งหลังเนี่ยลิเวอร์พูลก็เปลี่ยน ยกชุดเลยก็คือเอา เอาชุด A ทั้งหมดออกแล้วก็เปลี่ยนชุด B เข้ามาอันนี้ก็ตามคาดนะครับ แล้วในประมาณสักนาทีที่หกสิบหกเนี่ยลิเวอร์พูลก็ โดนนำอีกครั้งนะครับผมเป็น สามสอง นะครับก่อนที่นาทีที่หกสิบแปดเนี่ยลิเวอร์พูลก็จะ เอ่อได้ในส่วนของ เอ่อตัวที่เป็นฟานไดค์กับโจโกเมสเข้ามาอันนี้ก็คือเป็นการเรียกความฟิตนะครับเพื่อเพราะว่าโดยปกติแล้วเนี่ย เอ่อนักเตะที่เจ็บนานๆแล้วเนี่ยเขาจะให้เรียกความฟิตอยู่ประมาณสัก ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีเพราะว่าดูเนี่ยก็คือใช้งานไม่ได้นะทั้งฤดูกาลแล้วนะครับในส่วนของตัวฟานไดค์กับโจโกเมสนะครับก็ถือว่าเป็นข่าวดีสำหรับแฟนลิเวอร์พูลนะครับที่ได้สองกองหลังกลับเข้ามานะครับ ลงมา ได้ประมาณสัก สิบถึงยี่สิบ นาที นะครับลิเวอร์พูลก็มาโดน
ถือว่าเป็นการเคาะสนิมเนาะ
อืมครับ ทีเนี้ย บอลก็จริงๆลิเวอร์พูลเขาบุกก็ได้ค่อนข้างเยอะนะครับแต่ว่า ก็มาโดนลูกที่สี่จนได้ก็คือเสียประตูง่ายนั่นแหละครับลูกที่สี่เนี่ยช่วงเวลานาทีที่แปดสิบ นะครับแล้วก่อนที่จะเอ่อออกเล็กแชมเบอร์เลนเนี่ย จะยิงตีไข่แตกเข้ามาได้เป็นเอ่อ สี่สาม นะครับแล้วก็จบเกมไป นะครับโดยรวมที่ผมดูเนี่ย ก็ตามคาดไหมหรือว่าผิดหวังหรือเปล่าถ้าลิเวอร์พูลแพ้ จริงๆผมผมค่อนข้างผิดหวังในส่วนของตัวการจบสกอร์มากกว่าเพราะว่าลิเวอร์พูลเนี่ย ตั้งแต่ฤดูกาลที่แล้วแล้วคือมีโอกาสทำได้เยอะบุกเยอะแต่ว่าเหมือนจบสกอร์ไม่คมเอง นะครับ ลูกไล่ลูก pressing เนี่ยเหมือนจะมี อืมเหมือนไล่ไม่สุดอะครับแต่ว่า ก็คือว่าเป็นการลองทีมหรือว่าลองลอง ลองในส่วนของตัว pre-season นักเตะอาจจะไม่ได้ลงสนามเยอะ บวกกับนักเตะที่ เอ่อกลับมาจากยูโรด้วยผมว่าน่าตรงนี้น่าจะจะเรียกความฟิตได้อยู่ แล้วก็ ข่าวดีสำหรับลิเวอร์พูลก็คือได้กองหลังอย่าง เอ่อฟานไดค์กับโจโกเมสเข้ามานั่นแหละครับผม ก็ ยี่สิบ นาทีก็ทำให้เด็กลิเวอร์พูลหรือว่าแฟนลิเวอร์พูลเนี่ยใจชื้นขึ้นมาได้นะครับแล้วก็เรามารอลุ้นกันอีกทีนึงว่าแมตช์ต่อไปเนี่ยจะได้ลงเต็มเกมหรือเปล่าหรือว่าอาจจะได้ลงเพิ่มอีกสักนิดไหมอาจจะสามสิบนาทีหรือว่าอาจจะครึ่งหนึ่ง
สักหกนาทีอ่าสักครึ่งหนึ่ง
แต่อาจจะเป็นครึ่งหนึ่งก็ได้เพราะว่าเอ่อผมคิดว่านะถ้าตอนนี้นะเอ่อก่อนจะเปิดฤดูกาลเนี่ยผมคิดว่ายืนยืนพื้นเนี่ยสิบเอ็ดเอ่อ back four เนี่ยผมคิดว่าน่าจะเป็นเอ่ออาร์โนกับโรเบอร์สันแล้วก็น่าจะเป็นโคนาเต้กับมาทิปยืนยืนเป็นตัวหลักไปก่อนเพราะว่าผมผมเห็นว่า เขาเขาใช้ชุดนี้มามาเยอะแล้วนะครับในส่วนของโจโกเมสกับฟอนไดเนี่ยผมว่าน่าจะอาจจะต้องรอดูหรือว่าพักไปก่อน ครับผมวันนี้คุณต้ามีอะไร
จากจากที่
ครับ
เอ่อจากที่ดูเนี่ยผมสอบถามนิดนึงคุณเคคิดว่าเอ่อควรจะมีอะไรที่ลิเวอร์พูลต้องปรับแก้
ครับ
ในเกมบ้างครับ
ในส่วนของการปรับแก้เนี่ยผม คิดว่าในส่วนของการจบ สกอร์เนี่ยลิเวอร์พูลมีปัญหาค่อนข้างเยอะเพราะว่า หนึ่งคือลิเวอร์พูลเนี่ยไม่ไม่ได้ค่อยได้มีการ เอ่อปรับเปลี่ยนแนวทางในการเข้าทำด้วยผมว่าเขาอาจจะ อาจจะมีการเอ่อจับทางได้หรือเปล่าเพราะว่าลิเวอร์พูลก็ใช้หน้าชุดนี้แล้วก็แผนสี่สามสามเนี่ยมันมาค่อนมาบ่อยแล้วแล้วก็ไล่ press อย่างเงี้ย พอเขาแก้ press ได้เนี่ยหรือว่าเขามีโอกาสนิดเดียวเนี่ยแต่เขาจบสกอร์ได้เนี่ยลิเวอร์พูลก็แบบ จบสกอร์ไม่ได้เหมือนเขาไม่คมอะไรเงี้ย กองหน้าก็มีความสำคัญอยู่สำหรับลิเวอร์พูลนะครับผมว่า
เริ่มเริ่มคู่แข่งก็เริ่มแบบจับทางได้เพราะเล่นแบบแบบเดิมมาสองสามปีอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ใช่ครับ
ตั้งแต่ เอ่อยุคแรกๆที่คล็อปเข้ามาก็แบบปีแรกที่เอ่อพลาดแชมป์แล้วก็มาได้แชมป์อ่ะคนก็เริ่มจับทางได้ว่าอ่ะซาร่ามาเน่แน่อะไรสองตัวนี้อะไรอย่างงี้
ซาร่ามาเน่ก็ยืนยืนพื้นอยู่แล้วครับซ้ายขวา
เนาะ
หน้าก็
ใช่
ก็อาจจะเป็นฟาวนายบ้างหรือว่าอาจจะสลับซาร่าไปยืนหน้าบ้างมันก็ เออ ผมถามว่าซาร่ามันโอเคไหมก็โอเคนะแต่ว่าเขาก็ใช้โอกาสเปลืองแต่ว่าอาจจะจบจบสกอร์ไม่คมเท่าไหร่แต่ว่าเขาก็ยังขึ้นชื่อว่าเป็นดาวซัลโวของลิเวอร์พูลถ้าไม่มีเขาเนี่ยลิเวอร์พูลก็อาจจะไม่ได้จบที่ที่สามก็ได้ในฤดูกาลที่แล้วอะไรเงี้ยครับ
ซาร่าส่วนตัวที่ผมดูอ่ะ มันจะเป็นประมาณว่าแบบ เอ่อใช้โอกาสนี้แบบโอกาสเยอะ คือแบบวันไหนผีเข้าก็ยิงได้ สามสี่ ลูก วันไหน แบบ ผีไม่เข้าก็อ่ะยิงไม่ได้เลยอะไรอย่างเงี้ย โอกาสแต่โอกาสมีตลอดใช่
อืม
อันนี้คือปัญหาของเขาที่เขาต้องพยายามปรับปรุงเนาะ
ได้ครับก็ในส่วนของตัว pre-season ผมเอ่อเกมที่สามเนี่ยผมรู้สึกว่าโอเคละ มีมีมี เอ่อทีมที่กลับมาจากยูโรเนี่ยเขาก็เริ่มเข้ามาแล้วอย่างเช่นเอ่อ เอ่ออย่างเช่นชาคิรี่ที่มีข่าวอาจจะย้ายบ้างแล้วก็ มีอาคันทาร่านะครับติอาโก้ก็เข้ามากับซ้อมกับเพื่อนได้แล้วนะครับผมแล้วก็ในในแมตช์ต่อไปน่าจะได้ได้เจอหรือว่าได้ได้ลองไป เอ่อสัมผัสสนามนะครับสัก สิบถึงยี่สิบ นาทีได้ หรือว่าครึ่งหนึ่ง แต่วันนี้คุณต้ามีข้อมูลอัปเดตเพิ่มเติมด้วยไหมครับ
เรื่องของแมนยูอาจจะเป็นเรื่อง เริ่มด้วยเรื่องที่ เอ่อแฟนๆรออยู่ดีกว่าเป็นเป็นชุดเยือนชุดเยือนชุดแรกเนาะ ก็ตามคาดก่อนหน้านี้ก็มีหลุดมาให้ให้ ชาวเน็ตได้เห็นอยู่แล้วแหละแล้วก็แบบไม่ official ทีวันนี้ก็ official แล้วก็นำมาด้วยเอ่อป็อกบาซานโชบรูโน่กาวานี่แล้วก็หลายๆคนเนาะก็ถือว่า ปีนี้มาในธีมที่แบบค่อนข้างจะย้อนยุค ตั้งแต่ชุดเหย้าและ แล้วก็ชุดชุดเยือนเนี่ยค่อนข้างผมมองว่าค่อนข้างสวยเลย สีเนี่ยเป็น คล้ายๆกับของปีที่แล้วที่เอ่อเขาทำมาเป็นวินเทจ แต่ไม่ได้แบบใส่แข่ง ใช่สีจะแบบฟ้าขาวแดงสามสีอะไรเงี้ยค่อนข้างค่อนข้างดูแล้วสวย ใช่ครับ แล้วก็เอ่อ อีก อีกเรื่องหนึ่งที่เป็นปัญหาคือ จริงๆเนี่ยแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยจะมี เกมอุ่นเครื่องเป็นเกมที่สี่ในวันเสาร์ที่จะถึงนี้ก็คือพรุ่งนี้เนาะกับเบต้านอร์ทเอน ทีนี้ ต้องถูกยกเลิกไปเพราะว่า เอ่อถูกตรวจพบว่าสตาฟบางคนและ นักเตะบางคนที่กลับมาจากพักผ่อน ติดโควิด อืมแต่ไม่ได้เปิดเผยว่าใครแต่เอ่อได้แยกแยกกักตัวแหละ ถ้าให้คาดเดาเนี่ย เอ่อก่อนหน้านี้ที่มีภาพซ้อมที่กลับมาเนี่ยมันก็จะมีบรูโน่แฟร์นันเดสมีอ่าแม็กโทมิเน่อะไรที่กลับมาเงี้ยเนาะแต่ก็ไม่ไม่มั่นใจว่าใคร ใช่ แต่คงจะเป็นกลุ่มกลุ่มประมาณนี้แหละแดเนียลเจมส์หรือบูโน่หรือเอ่อแม็กโทมิเน่อะไรพวกที่กลับมาจากยูโรอะไรเงี้ยส่วนซานโชกับแม็กควายเงี้ยยังพักผ่อนอยู่ซึ่งเอ่อในโซเชียลของเขาเงี้ยก็ยังลงรูปพักผ่อนอยู่อันนี้คิดว่าไม่ใช่ ครับก็
คุณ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 ตาคิดคิดว่าในเกมที่มันมีการ
ครับ
cancel แล้วมีเอ่อเจ้าหน้าที่หรือว่านักเตะเนี่ยติดโควิดเนี่ยมันจะมีผลกระทบต่อเอ่อแมตช์แรกของลิเวอร์พูลไหมเอ่อแมตช์แรกของแมนยูหรือเปล่าที่ เอ่อไม่อาจจะไม่ได้ซ้อมกับเพื่อนเต็มหรือเปล่าหรือว่ามีผลจะมีผลกระทบเอ่อกับวันนัดเปิดสนามไหมเพราะว่าเอ่อ เอ่อสนามเนี่ยก็เหมือนมีการให้คนเนี่ยเข้ามา เอ่อเต็มสนามได้ละร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับในส่วนของการเปิดฤดูกาลอันนี้จะมีผลหรือเปล่าเพราะว่า pre-season เนี่ยก็มีการ cancel เกมไปแล้วแล้วไม่ไม่แน่ว่าเกมถัดไปก็อาจจะมีการ cancel ไปหรือเปล่าก็อาจจะไม่ได้ อ่าเตะหรือว่าซ้อมทีมจริงๆจังๆอะไรเงี้ยแต่อาจจะมีซ้อมส่วนตัวบ้างอันนี้มันจะมีผลหรือเปล่าผมว่านัดแรกอ่ะ
แน่น ผมถ้าให้ผมมองผมรู้สึกว่ามีผลแน่นอนครับแล้วก็ทั้งแมตช์ฟิตเนสที่ขาดไปหนึ่งแมตช์ แล้วก็เอ่อเนี่ยถ้าให้นับจริงๆเนี่ยเหลือประมาณสิบกว่าวันเอง หรือเอ่อนัดแรกก็ต้องเตะแล้วพรีเมียร์ลีก ซึ่ง เอ่อนักเตะบางคนก็ยังไม่ได้กลับมาซ้อม ยังไม่ได้ลงทีมกันไม่ว่าจะเป็นซานโชนักเตะใหม่หรือวารานที่วารานวันนี้เพิ่งไปอำลาเพื่อนที่มาดริด แล้วก็มีข่าวว่าวารานคืนนี้จะบินมาที่แมนเชสเตอร์ แต่ด้วยกฎเอ่อตอนนี้ทั่วโลกโควิดก็ต้องดูว่ากักตัวเนี่ยวารานจะต้องกักตัวใน state quarantine กี่วัน ถึงจะออกมาเปิดตัวและลงซ้อมกับเพื่อนได้อาจจะกินเวลาไปถึงต้นเดือนหน้า เลยด้วยซ้ำครับ ก็มีผลแน่นอนทั้งแมตช์ฟิตเนสแล้วก็ แล้วก็เอ่อความ ทีมเวิร์ก และอีกอีกหนึ่งสิ่งที่ เป็นข่าวที่แฟนๆรู้อยู่แล้ว แฟนๆ เอ่อฟุตบอลผมมองว่าทั่วโลกน่าจะรู้อยู่แล้วว่าเอ่อแรชฟอร์ดเนี่ยมีมีการเจ็บเรื้อรังมาที่ไหล่นะมาประมาณ ปีสองปีแล้วแล้วก็ฝืนเล่น ด้วยสปิริตของเขาอะเนาะก็ เอ่อ ยืนยันจากทีมแพทย์ว่าเอ่อ จะเข้ารับผ่าตัด เร็วๆนี้และอาจจะต้องพักยาวถึง
อืม
ตุลา หรือ นานกว่านั้นด้วยซ้ำ ก็คือต้องมองว่าในตำแหน่งเนี้ย ตำแหน่ง ปีกซ้าย ใครจะมาเล่นแทน ช่วงปีสั้นอ่ะให้จับเจสซี่ลินการ์ดเล่นแทน อ่ะมีซานโชจริงๆซานโชเล่นได้
ลินการ์ด
หรือแดเนียลเจมส์
ลินการ์ดช่วงนี้ก็ไม่ได้ขี้เหร่นะผมว่าตอนที่เขาไปเอ่อไปกับเวสต์แฮมมาแล้วก็กลับมานี่รู้สึกว่า เออเหมือนแบบ เหมือนเขาพัฒนาหรือว่าแบบเขามีความมั่นใจมากขึ้นหรือเปล่าผมว่านะ
ใช่ครับน่าจะเป็นเรื่องของความมั่นใจแล้วก็ช่วงที่เขาฟอร์มตกอ่ะมันจะเป็นปัญหาเรื่องเอ่อภาวะจิตใจนอกสนามเขามีปัญหาส่วนตัวเนาะแล้วก็โดนแฟนๆแบบค่อนข้างจะแบบ เอ่อบูลลี่เลยอ่ะอืมใช่แล้วพอได้ออกไปอยู่พอได้ออกไปอยู่ในจุดที่เขารู้สึกสบายใจขึ้นได้เล่นเป็นตัวของตัวเอง
อืมวิพากษ์วิจารณ์
basic เขาดีอยู่แล้วเทคนิคเขาดีอยู่แล้ว ถ้าเขากลับมาได้ก็ถือว่าเป็นเป็นตัวเลือกเอ่อ ที่
ที่ดีของของแมนยูแหละเพราะว่า
ใช้ได้เลย
แมนยูผมว่ากลางเนี่ยเขาค่อนข้างเยอะนิดนึง แต่ว่าลินลินการ์ดที่เป็นปีกแล้วก็บวกกับในส่วนของตัวแรชฟอร์ดที่เจ็บเนี่ยผมว่าน่าจะ น่าจะมีโอกาสมากขึ้นนะนะครับผมว่า เพราะว่าที่มาอยู่แมนยูเนี่ยไม่ค่อยได้
ใช่ครับมีโอกาสที่จะ มีโอกาสที่จะเก็บลินการ์ดไว้คือก่อนหน้านี้มีข่าวว่าเอ้ยจะขายไหมหรือจะไป เอ่อ บวกเป็นพ่วงเอาดีแคนไลท์แล้วบวกเงินไหมอะไรอย่างเงี้ย ทีเนี้ยจากจากเหตุที่ แรดฟอร์ดต้องผ่าตัดก็ เปอร์เซ็นต์สูงที่จะเก็บไว้
อืมช่วงหลังๆมาผมเห็นว่าเหมือนมีมามาซีเยาด้วยหรือเปล่าที่ที่เล่นฝั่งซ้ายอ่ะแล้วเขามันจะทำได้ทำผลงานได้ดีนะตอนที่เขาเล่นปีกอ่ะผมว่า
อืม ใช่ครับแต่ด้วยความที่เจ็บที่เข่า เจ็บไปนานด้วยหลายเดือนมากแบบช่วงปลายฤดูกาลกลางฤดูกาลถึงปลายฤดูกาลที่แล้วเนี่ยแทบไม่มีเขาอยู่ในทีมเลย ถึงขนาดโดนแบบตัดชื่อออกจากเอ่อฝรั่งเศสชุดลุยลุยยูโรเลย ผมว่า กลับมาเนี่ยก็ไม่รู้ว่าอ่ะเร่งความฟิตได้ มากน้อยขนาดไหนขนาดปีซีซั่นสามนัดที่ผ่านมาก็ยังไม่มีชื่อเลย
อืม
ครับ
ได้ก็ สำหรับวันนี้เราเราเรามีข่าวอัปเดตเพิ่มเติมไหมคุณตะ
เออมันจะมีของเพื่อนบ้านน่ารำคาญ มันจะมีเอ่อสดสดร้อนๆเลยก็คือเอ่อแมนเชสเตอร์ซิตี้เนี่ยได้ข่าวว่าเตรียมทุ่มหนึ่งร้อยล้านเพื่อล่าแจ็คกิลลิต ถือว่าเป็นจุดที่สำคัญมากเพราะว่า ด้วยเงินเรื่องเงินเขาไม่มีปัญหาอยู่แล้วและเรื่องถ้าสมมติเอ่อเรื่อง financial fair play อย่างเงี้ยถ้ารอดไปได้อะไรอย่างเงี้ย ผมว่าด้วยตัวนักเตะที่เขามีอย่างเงี้ย เอ่อ เดอะบอยสเตอร์ลิง เบนาโตซิลวา หรือใครอีกหลายๆคนเนี่ยผมว่า ถ้าได้แจ็คกิลลิตมาสร้างสรรค์เกมอีกคนนึงนะโห น่ากลัวมากครับ
จริงๆผมถามว่าถ้าถ้าผมเป็นแมนแมนซิตี้นะผมว่า แจ็คกิลลิตเนี่ยอาจจะ ไม่ตอบโจทย์สักเท่าไหร่เพราะว่าผมว่าเขาอะเขาเขามีปีกแล้วว่ามีตัวที่มันสร้างสรรค์เกมได้ได้เยอะอยู่แล้ว เขาแค่ขาดตอนตอนนี้คือกองที่เป็นกองหน้าที่เป็นหน้าเป้าอะ ถ้าเขาใส่เฮอริเคนเข้ามาเนี่ยผมว่าแม่งโคตรน่ากลัวเลยเพราะว่า เดอะบอยนี่แบบ เหมือนโอ้โหเดอะบอยมันก็เจ้าเจ้าพ่อแอสซิสต์แห่งเกาะอังกฤษอยู่แล้วแล้วบวกกับแฮร์รี่แฮร์รี่เคนเนี่ยที่เขาเป็นดาวซันโวเอ่อพรีเมียร์ลีกเนี่ยก็ หลายซีซั่นติดอ่ะก็สองสามซีซั่นอ่ะที่เขาแบบได้ได้ ได้เป็นเอ่อดาวซันโวอย่างเงี้ย
ก็วันนี้ยังมีอีกเรื่องนึงนะครับ ก็คือเอ่อตัวฟุตซอลทีมชาติไทยเนี่ยเอ่อเข้ารอบชิงชนะเลิศในรายการ Continental Futsal Championship นะครับ ก็คือ เขาเรียกว่าอะไร เหมือนเตรียมพร้อมก่อนฟุตซอลโลก
อืม
ก็คือได้ไปชิงกับอิหร่าน อิหร่านนี่ถือว่าเป็นเต้ยเลยนะในเอเชียเนี่ย ในเอเชียผมมองว่าฟุตซอลไทย เอ่อ อิหร่าน ญี่ปุ่นเนี่ยถือว่าแบบเป็นทีมที่เบียดกันได้ แชมป์เอเชียเนี่ยแบบ สูสีมากสำหรับผม คือไทยไม่น้อยหน้า แต่ก็วันนี้อาจจะด้วยความความพร้อมหรืออะไรต่างๆเนี่ยก็แพ้ให้กับอิหร่านไป หนึ่งประตูต่อห้านะครับ ก็ทำให้ไทยเนี่ยได้รองแชมป์ในรายการนี้ นะครับ ก่อนจะไปลุยฟุตซอลโลกนะครับ ก็ขอเป็นกำลังใจให้ทีมชาติไทยครับ ขอให้ฟุตซอลโลกเนี่ย ขอให้ฟอร์มเปรี้ยงๆเลย โอเค คุณเค้กวันนี้ก็ข่าวสารถือว่าครบถ้วนเนาะสำหรับเอ่อแมนยูลิเวอร์พูลแล้วก็ เอ่อในแวดวงกีฬาที่สำคัญสำคัญเนาะก็เดี๋ยว พบกันใหม่ในคลิปหน้า ถ้าใครอยากให้เราทำข่าวสารเรื่องอะไรหรือโฟกัสเรื่องไหนเป็นพิเศษเนี่ยก็
คอนเทนต์อะไร
คอมเมนต์ได้เลยนะครับ แล้วก็อย่าลืมที่สำคัญฝากเอ่อกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เราด้วยนะครับ ก็ฝากเนื้อฝากตัวเพจน้องใหม่อย่างเราด้วยนะครับ
ครับ
มีเพื่อนเป็นเด็กหงส์ครับ
ครับ ครับผมสวัส
วันนี้ก็สวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับ